เขาก็อธิบายให้ฟังว่าตอนเขาบวชเนาะเขาก็ไปสักกับพ่อเที่ยงนะครับตอนอายุ 20 กว่าก็เลยได้เช่าวัตถุมงคลชิ้นนี้มานะครับแล้วก็เป็นรูปอีกหนึ่งใบที่เขาแบ่งมาให้ผม ก็ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันที่ดีนะครับว่า เขามี story แบบนั้นจริงๆเพราะว่ารูปใบนี้เนี่ยเป็นรูปยุคต้นท้อหัวแตกที่หลายๆคนก็รู้ว่า 90% เนี่ยจัดสร้างตอนที่คุณพ่อเที่ยงยังมีชีวิตอยู่กว่าเซนฉะนั้นเนี่ยคาถาที่ถูกลงเนี่ยก็จะลงเป็นแนวยาว30 เซนแบบนี้เลยถ้าให้เลือกติดตัว1ชิ้นนะเอาแบบใช้งานได้จริงๆนะผมเลือกเข็มขัด แต่ว่าจะเป็นเข็มขัดที่มีอุปกรณ์หน่อยแล้วกันนะมีเบี้ยตรงนี้ สรุปว่าลูกค้าเนี่ยอยู่จังหวัดอ่างทองนะครับก็ 8:20 นะครับเช้านี้ผมก็กำลังเดินทางไปจังหวัดอ่างทองเพื่อไปพบลูกค้าท่านนี้แล้วเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าผมเองจะได้พระแท้หรือเปล่ารูปใบนี้เป็นลายมือของคุณพ่อเที่ยงน่วมมานาจากที่ผมดูรูปผมขออนุญาตเดินทางไปดูของตัวจริงนะครับถ้าแท้แล้วเดี๋ยวจ่ายเงินกันนะครับแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปแวะอยุธยานะครับเพื่อไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องเฮงด้วยเนาะคนเราก็อะไรที่มันเป็นมงคลเราก็รับไว้นะครับจังหวัดอ่างทองวันนี้เดี๋ยวไปดูว่าผมจะถึงที่นั่นกี่โมงไปดูครับ ดูตาเลยโคตรเช้าเลยอะไรวะเนี่ย สำหรับสายมูขอโชคลาภไม่ควรพลาดวัดนี้นะครับซึ่งเป็นวัดที่มีองค์พระพิฆเนศโบราณ300 ปีที่ปราสาทนครหลวงหรือวัดนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับส่วนตัวเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางไปเช่าพระเครื่องกับลูกค้าแล้วจุดนี้เป็นทางผ่านซึ่งเป็น signature ของวัดปราสาทนครหลวงเลยก็ว่าได้สำหรับพระพิฆเนศองค์นี้นะครับ ถ้าหากเราเดินขึ้นมาที่วัดเนี่ยหน้าประตูมณฑลเราจะเจอท่านนั่งอยู่และมีผู้คนเนี่ยขอพรกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆพระพิฆเนศองค์นี้นะครับเป็นปางชนะมารนั่งประทับบัลลังก์กะโหลกซึ่งพระพิฆเนศองค์นี้จะแปลกตาสำหรับท่านที่เคยพบเจอสักหน่อยนะครับเชื่อกันว่ามีต้นแบบมาจากพระพิฆเนศเป็นศิลปะชวาตะวันออกจากจันทิสิงหาสาลีสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 15 และจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนครซึ่งผู้ที่ถวายมาเนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการฮอลดาน้อมเกล้าถวายพระพิฆเนศองค์นี้แด่องค์พระสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งเสด็จประพาสชวาในปีพ.ศ.
2439 นั่นเอง เราสามารถเปรียบเทียบได้กับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติในกรุงเทพนะครับ ก็คือวัดเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับ พระมหากษัตริย์เนาะในช่วงยุคก่อนทั้ง
พระเจ้าปราสาททอง
ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ย ประมาณ100 กว่าปีนะ90 กว่าปี
ใช่ใช่
ตั้งขึ้นมา จากที่เห็นก็เป็น
ไม่
จากที่เห็นก็เป็นสถานที่โบราณ นะครับ เป็นสถานที่โบราณที่ยังพอมีเค้าโครงเดิมอยู่ ส่วนใหญ่นะครับ คนที่มาขอพรองค์พระพิฆเนศเนี่ยก็จะขอในเรื่องหน้าที่การงาน ธุรกิจประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ ใครที่ขอพรเสร็จแล้วเนี่ยให้สั่นกระดิ่งบอกท่านที่ข้างๆนะครับสำหรับสถานที่นี้นะครับ จะมีที่ถ่ายรูปอยู่หนึ่งที่ที่เป็นอันซีนเลย ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนเนี่ยหยุดอยู่ตรงนี้เยอะมาก ตัวผมเองก็ได้ถ่ายรูปมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ครับหลังจากที่เดินเที่ยวชมสถานที่รวมถึงขอพรองค์พระพิฆเนศเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น เดี๋ยวเราตีรถไปที่อ่างทองกันครับว่าพระองค์นี้จะเป็นพระแท้หรือเปล่าแล้วได้จ่ายเงินลูกค้าไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ มาโผล่ที่อ่างทอง
นี่มันแท้ตาเปล่า
นี่แล้วเราจะว่า โม
รูปภาพได้
ลูกศิษย์แกบวชอยู่ที่วัดโมกเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะ
มีใช่ไหมครับ
ยังมีชีวิตอยู่อาจารย์แก่
จานแก่เหรอ อ้าวใช่ดิ
ลูกศิษย์เลย
ลูกศิษย์ก็
สักนี่แบบ
ไปหาได้สักทั้งตัวเลย
ตั้งแต่นี้ทั้งตัว
อ้าว
เนี่ยยังอยู่ที่วัดประโมกเนี่ย
อืม
สักมาก็
พ่อเที่ยงโอ
ตัวพระเที่ยงเองเลย
้
ยังอยู่แต่ว่าอาจารย์แก่นี่ประมาณเท่าไหร่อะพี่นพ
70แล้วมั้ง
ประมาณ70อายุ
ประมาณนั้นหมดเนาะสำหรับศิษย์พ่อเที่ยงอายุ60 70
น่าจะใช่นะถ้าทันเขาอะนะ
เพราะว่าถ้าท่านยังอยู่ท่านก็100 กว่าปี
ใช่
สำหรับ
อะไร
อายุของท่าน
ใช่
ครับ
แต่เนี่ยเพื่อนบอกว่าเนี่ยเราเพิ่งรู้ว่าเมื่อกี้นี่เองว่าอาจารย์แก่เนี่ยลูกศิษย์เลย
อืม
ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
บวชอยู่ที่วัดประมก
อืม
ยังมีชีวิตอยู่
แท้แท้ครับ
มีไส้กล่องกล่องหนึ่งนด แล้วก็ราดหน้าเส้นใหญ่ถุงหนึ่งของปลาร้า
แท้แท้ดูง่ายครับเดี๋ยวให้ดู เป็นลายมือคุณพ่อเที่ยงนะครับ ใช้หมึกลอตติ้งจานนะครับ คือที่ผมส่องอะเนาะก็ต้องดูพวกรอยกดอะไรอย่างเงี้ย เก๊ก็มีได้ <laughs> เก๊ก็มีได้
<laughs> ไม่รู้เลยไม่ค่อยเป็นหรอก
ครับผม
ไม่ค่อยเป็น อันนี้มันเป็นของเก่าที่บ้านก็เลยเก็บไว้เฉย
ครับพี่ ครับ ครับ เอาเป็นเงินสดแล้วกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ขอเป็นเงินสดดีกว่าครับ
โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูว่า <laughs> พี่แก๊ปเขา เบิ้ลรถพอดี โอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมจะ ได้พระแท้ได้จ่ายตังค์หลักหลายๆหมื่นหรือเปล่าในวันนี้นะครับ แล้วพี่ท่านนี้เขาเป็นใครอะไรยังไงนะครับ ก็เป็น vlog อีกหนึ่งวันที่ ตัวผมเองเนี่ยกำลังจะเดินทางไปงามวงวานนะครับ เป็นทางผ่านพอดีพี่เขารออยู่ที่ปั๊ม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่า โอเค เช่า ส่วนลดกับพี่ครับไหนพี่ นี่ สวัสดีครับ ร้อนไหมครับ แล้วก็เข็มขัด นี่แล้วก็มีเข็มขัดโหวันนี้ ขอดูอีกรอบแล้วกัน โอเคไม่น่ามีอะไร นี่เรียบร้อยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่รอผมแป๊บนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปเอาเงินสดมาให้ก็ได้ เนี่ยรถผมจอดอยู่ตรงเนี้ยโอเค โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเอาเงินสดให้พี่เขานะครับพอดีพี่เขารออยู่เนี่ยมาจอดรออยู่ด้านหลังนะ นี่เรียบร้อย เอาไปหลอมเอาไปอะไรเงี้ย เหมือนเราแบบชื่นชอบพระ หลวงพ่อไหนแล้วก็ไปหลอมรวม เพราะว่าเราเป็นศิษย์บ้านมีดีเนาะบางคนแบบ เล่นหลวงพ่อรวยสะสมหลวงพ่อรวยอย่างเงี้ยนะ หลวงพ่อคูณอะไรเงี้ยถือว่าเป็น เหมือนคือทางสำนักบ้านมีดีเนี่ยเขากำลังจะสร้าง พระเครื่องหนึ่งรุ่นก็เขาประกาศนะครับให้ศิษย์สำนักบ้านมีดีหรือคนที่มีจิตศรัทธาเนี่ยร่วม นำมวลสารต่างๆพระเครื่องต่างๆที่เรามีเนี่ยนำไปหลอมรวมใส่ลงไปในรุ่นนี้ด้วยนะครับก็ให้ส่งไปทางไปรษณีย์นะครับก็ณวันนี้ผมมองว่าเราก็อยากจะร่วมด้วยเพราะว่า มันมีไม่กี่ครั้งนะครับที่เราจะมีโอกาสสร้างพระเพราะว่าสมัยก่อนเวลาเขาสร้างพระนะครับไม่ว่าจะเป็นพระหล่อพระอะไรต่างๆเนี่ย ชาวบ้านที่เขาศรัทธาองค์หลวงพ่อนั้นจริงๆเนี่ยเขาก็จะนำแก้วแหวนเงินทอง เพชรนินจินดาอะไรเงี้ย
ไม้ หลอมอ่ะ
โยนไปให้หลอมเลย
อืม
จุดเนี้ยผมมองว่ามันเป็นในเรื่องของ ความศรัทธา
อืม
เขาหลอมศรัทธาลงไปเขารวมหนึ่งใจเดียวกันเพื่อจัดสร้างหลวงพ่อที่เขาชื่นชอบและศรัทธา คือว่าชุดเนี้ยเอาไปทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยนะ
อืมเอา
พระยอดนิยมของหลวงพ่อน้อมรุ่นแรกที่ยังบอกก็จะเป็น พระยศใหญ่เหรียญแรก
อืม แล้วก็แหนบ
เหรียญที่สองแบบที่สองเป็นแหนบ
แหนบก็ปี19เหมือนกัน
ปี19
แล้วก็ข้ามมาแบบจริง แล้วก็มาเหรียญ ข้างหลังเสือเพ่นเลย ปี21
ข้างหลังจะมีเสือเพ่นนะ
21 อืม
อ๋อ
เปรียบเทียบง่ายๆเลย21ก็คือหลวงพ่อกลวยอ่ะ
ก็ <laughs> มาอยู่ร้านกาแฟ ที่ซับบุญชัยเนาะร้านน้องพี่สวยน้องสาวพี่สวยเขา ชื่อร้านว่าอะไรเอ่ยจำไม่ได้
ตะวันพี่ตะวัน
ตะวันคาเฟ่ เอามวลสารมามอบให้พี่โสด ขออนุญาตนะพี่
เอามวลสารมามอบ
ครับพี่
นี่น้องเอามวลสารมามอบให้พระ ดีๆอย่างนั้นเลยเต็มเลย
ครับผม
อืม
ก็มีหลวงพ่อน้อมมีอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นพระที่เราชื่นชอบเป็นการแบบหลอมรวมศรัทธาของเราเพื่
ยอด
อช่วยสร้างวัตถุมงคลของสำนักบ้านมีดีไป ก็เดี๋ยวถ่ายไทม์ไลน์ให้ดูน้องพี่เนาะว่ามันจะมีพระอะไรบ้าง
ได้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะถ่ายแยกอีกที
ก็เดี๋ยวติดตามไปยังไงอันนี้มอบให้พี่สด
โอเค ได้ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าจะมีคลิปอะไรยังไงต่อไทม์ไลน์
ได้
ก็มาอยู่ใน Vlog 4 Day AMD นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปท้ายคลิปว่าตัวผมเองได้อะไรมาบ้างแล้วก็ตัวองค์พระที่ผมได้เช่ามาเนี่ยมีรุ่นอะไรชื่อว่าอะไรยังไงบ้างมีราคาคร่าวๆอยู่ประมาณเท่าไหร่พระบางองค์ไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆดูบางคนส่งมาจากทางบ้านเนาะโอเคนะครับก็ ไปเร็วๆไปไวๆแล้วกันเอาชุดแรกก่อนแล้วกันเนาะบานแรกนะครับเป็นทั้งหมด4ใบที่ผมได้แกะนะครับบานแรกนี่ เป็นยุคต้นท้อหัวแตก นะครับด้านหลังก็จะเป็น สัญลักษณ์ท้อหัวแตกนะครับซึ่งบ่งบอกว่าเป็นยุคแรกของคุณพ่อป่องซึ่งจัดสร้างอยู่ในช่วงที่คุณพ่อเที่ยงยังมีชีวิตอยู่แบบนี้ก็มีราคาอยู่หลักหลายๆหมื่นนะครับอยู่ที่สภาพนะครับ ใบที่2นี่นะครับเป็น วอล์กแรกนะครับเดย์ที่1นะครับก็ แวะไปไหว้พระพิฆเนศแล้วก็ ไปเช่ากับลูกค้า1ท่านที่ต่างจังหวัดนะครับเป็นรูปคุณพ่อเที่ยงนะครับสังเกตตรงนี้เนาะจะเป็นลางๆนิดนึงผมคิดว่าติดกาวนะครับแต่ลองมาแกะดูเนี่ยก็แกะอยู่ พอสมควรนะครับก็เลย ลองใช้วิชาที่ตัวเองเคยทำมาเนี่ยก็ลองแกะดูปรากฏว่าโอเคนะครับแกะออกมาได้ ด้านหลังก็จะเป็นลายมือคุณพ่อเที่ยงนะครับในรูปแบบนี้เนี่ยมีวิธีการแยกแน่นอนนะครับว่ารูปถ่ายคุณพ่อเที่ยง ระหว่างลายมือคุณพ่อเที่ยงกับลายมือคุณพ่อป่องเนี่ยเขาจะราคาแตกต่างกันนะครับก็จะมีด้วยกัน3แบบ ของพ่อเที่ยงจะมียุคต้นเนาะหมึกบิ๊กสีน้ำเงินสีดำหมึกลอตติ้งแล้วก็หมึกยุคปลายยังไงถ้าพี่ๆอยากดูในเรื่องของลายมือพ่อเที่ยงเนี่ยเข้าไปที่ช่องผมแล้วกันนะครับ ผมได้ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่า แยกยุคแยกเก๊แท้อะไรต่างๆเนี่ยเป็นความรู้เบื้องต้น ให้พี่ๆได้ติดตามรับชมกันเนี่ยลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ไปต่อกันที่วัตถุมงคลชิ้นนี้เลยแล้วกันนะครับต้องบอกว่าผมเองเนี่ยได้ไปเช่ากับคุณพี่ท่านหนึ่งมาที่เป็นศิษย์พ่อเที่ยง เขาก็อธิบายให้ฟังว่าตอนเขาบวชเนาะเขาก็ไปสักกับพ่อเที่ยงนะครับตอนอายุ20กว่าก็เลยได้เช่าวัตถุมงคลชิ้นนี้มานะครับแล้วก็เป็นรูปเป็นหนึ่งใบที่เขาแบ่งมาให้ผม ก็ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันที่ดีนะครับว่า เขามีสตอรี่แบบนั้นจริงๆ เพราะว่ารูปใบนี้เนี่ยเป็นรูปยุคต้นท้อหัวแตกที่หลายๆคนก็รู้ว่า 90% เนี่ยจัดสร้างตอนที่คุณพ่อเที่ยงยังมีชีวิตอยู่นะครับแบบนี้ก็มีราคาหลักหลายๆหมื่นโอเคนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องเข็มขัดดีกว่าต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆท่านเนี่ยยังไม่รู้นะครับผมได้รับข้อมูลมาจากศิษย์รุ่นเก่าหลายๆท่านนะครับคำเดียวที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดว่าตัวประคตคาดเอวแบบเนี้ยก็ต้องแพงกว่าวัตถุมงคลหลายๆชิ้นเช่นรูปถ่าย เขาพูดอย่างนี้เลยนะครับผมก็งงว่าเอ๊ะปัจจุบันรูปถ่ายราคาหลายแสนแล้วนะเหตุผลอะไรเหรอถึงพูดแบบนี้ถ้าเรามองในเรื่องของภาพถ่ายอันนี้ไม่ได้มาบอกว่าอะไรดีอะไรแพงอะไรยังไงแต่ว่าเป็นเรื่องราวข้อมูลที่ผมได้รับมาแล้วผมมาเล่าให้ฟังนะครับไม่ได้บอกว่าเข็มขัดดีกว่ารูปหรือรูปดีกว่าเข็มขัดนะครับคือเขาก็อธิบายว่าเฮ้ยตัวรูปเนี่ยรูปหลังยันขนมเปี๊ยะเนี่ยที่จานเนี่ย6-7 แถวเนี่ยมูลค่าหลักหลายๆหมื่นใช่ไหมราคาหลักหลายๆแสนใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าเข็มขัดประคตคาดเอวของสำนักบ้านมีดีเนี่ยกว่าจะถักมาเป็นลักษณะแบบนี้ได้เนี่ย ต้องใช้ผ้ากี่เส้นเขาก็บอกว่ากรรมวิธีในการทำเนี่ยใช้ผ้าหลายเส้นอยู่พอสมควรก่อนม้วนเนี่ยเขาจะลงคาถาเขาก็บอกว่าเนี่ยสมมุติเส้นเนี้ย ยาว30ยาว30กว่าเซนฉะนั้นเนี่ยคาถาที่ถูกลงเนี่ยก็จะลงเป็นแนวยาว30เซนแบบนี้เลย นะครับหรือพูดง่ายๆว่าเชือกคาดเอวเนี่ยลงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆลงเต็มบทหรือเปล่าหรือว่าลงทั้งกันเขี้ยวกันงากันผีหลายๆท่านบอกฟาดผีหลายๆท่านบอกกันของคือประคตคาดเอวพอได้รับข้อมูลแบบนี้เนี่ยผมก็ว่ะผมเลยว่าเอ้ย เส้นเนี้ยผมขอเก็บไว้ศึกษาแล้วปัจจุบันนี้ หาค่อนข้างที่จะยากมากๆด้วยกรรมวิธีในการทำเนี่ย เห็นไหมครับ วิธีในการดูนะเขาจะดูในเรื่องของรอยถัก นะครับผมเองก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับเราศึกษาไปพร้อมๆกันได้ผมเองก็ยังไม่ค่อยเก่งมากในเรื่องเครื่องรางเกี่ยวกับประคตคาดเอวนะครับแต่ก็หลักๆนะครับที่เจอเนี่ยให้ดูในตรงนี้เนาะเขาจะมีหัวเกี่ยว ลักษณะในการใช้เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นแบบ เข็มขัดเลยนะครับก็มีข้อห้ามว่าอย่าไปฟาดกันนะเดี๋ยวจะเป็นบ้าอะไรแบบนี้นะครับถ้าให้เลือกติดตัว1ชิ้นนะเอาแบบใช้งานได้จริงๆนะผมเลือกเข็มขัด แต่ว่าจะเป็นเข็มขัดที่มีอุปกรณ์หน่อยแล้วกันนะมีเบี้ยตรงนี้ศิษย์เก่าเขาบอกว่ารู้ไหมว่าเข็มขัดไม่ว่าจะเป็นรอยถักพ่อป่องหรือว่ารอยถักพ่อเที่ยงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคาถาที่ลงก่อนนำมาถักเป็นเชือกเนี่ย เป็นลายมือพ่อเที่ยงทั้งหมดอันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพี่ท่านหนึ่งนะครับไปศึกษากับพี่เขาถ้าถ่ายได้นะผมก็จะถ่ายแล้วก็ศึกษาข้อมูลไปพร้อมๆกันนะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งชิ้นที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากสำหรับ 4DAY-เอมีดี นี้แล้วก็ขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับอย่าลืมไปประมูลพระเครื่องที่เพจผมแล้วกันนะครับผมก็จะประมูลทุกอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายพ่อเที่ยง เครื่องรางบ้านมีดีอะไรต่างๆเงี้ยหลวงพ่อรวยอย่างเงี้ยก็ลองไป ที่เพจผมแล้วกันนะครับยังไงคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์หรือว่าชื่นชอบก็คอมเมนต์หรือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับยังไงขอตัวพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ